EstellaProM โฟร์ เอ็กซ์ อาหารเสริมวัยทองไทยตัวแรกค่ะ ที่ได้รับรางวัลเหรียญเงินจากเจนีวาปี สองพันยี่สิบสอง นี้เอง ต้องบอกว่าเอสเซล่าเนี่ยมีขายมายาวนานกว่า ห้า ปีแล้วนะคะ แล้วก็มีการพัฒนาสูตรให้ทันสมัยอยู่เสมอ ปีนี้ค่ะ เราพัฒนามาเป็น EstellaProM โฟร์ เอ็กซ์ ลูกค้าเราชอบเรียกว่า EstellaPro Max ค่ะ เพราะว่ามัน Max ในด้านของการดูแลสุขภาพจริง ๆ วันนี้ค่ะมันจะมาเล่าถึง แปด คุณสมบัติทรงพลังของ EstellaProM โฟร์ เอ็กซ์ ให้พวกเราฟังกันค่ะ คุณสมบัติที่หนึ่งนะคะก็คือกันแก่เนี่ยแหละค่ะ สารสกัดจากเปลือกองุ่น ชะลอการหดสั้นของเทโลเมียร์ถ้าวันที่เราอะเทโลเมียร์เราไม่สามารถสั้นได้อีกแล้ว แปลว่านั่นนะคะความเสื่อม ความแก่มันจะมาเยือนเราแบบที่เราไม่สามารถกู้คืนมาได้แล้วพรพัฒน์เลยใส่สารสกัดที่กันแก่เข้าไป เพราะตัวนี้ค่ะมีคุณสมบัติในการที่ช่วยปกป้อง ดี เอ็น เอ โดยการชะลอการหดสั้นของเทโลเมียร์ค่ะ ลดการเกิดมะเร็งเต้านม มดลูก ช่วยป้องกันให้หัวใจของเราเนี่ยทำงานได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ คุณสมบัติที่สองนะคะก็คือการแก้อาการวัยทองค่ะ แต่ปัจจุบันนะคะผู้หญิงเนี่ยไม่ได้แค่อยู่บ้านเฉยๆ แต่ผู้หญิงออกมาทำงานด้วย ต้องเจอทั้งความเครียด ต้องดูแลลูกด้วย ต้องดูแลสามีด้วย ทั้งหมดเนี่ยค่ะมันส่งผลให้เมื่อเวลาที่เราฮอร์โมนตกเรา sensitive ต่อการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนเร็วขึ้น เรามีอาการเหล่านี้เร็วขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้อนวูบวาบเหงื่อออกกลางคืน นอนไม่หลับเวียนหัวบ้านหมุนหดหู่ซึมเศร้าเหนื่อยล้าอ่อนเพลียนะคะปวดตามข้อชาปลายมือปลายเท้า รวมถึงจุดซ่อนเร้นมีปัญหาแห้งแสบคันจนถึงอาการอักเสบ แล้วก็ลุกลามจนถึงมีปัญหาชีวิตคู่ เนี่ยค่ะ EstellaProM โฟร์ เอ็กซ์ จะเข้าไปจัดการนะคะ Pro Max จะเข้าไปจัดการตรงนี้ แล้วบอกเลยว่ามีรีวิวเยอะมากๆนะคะ ว่าใช้แล้วเห็นผลจริงๆค่ะ ข้อสามนะคะ เรื่องนี้ไม่ให้ความสำคัญไม่ได้ค่ะ คือเรื่องของการนอนหลับ หลับสนิท หลับลึก หลับสบาย หายเครียดค่ะ เพราะถ้าเรานอนไม่หลับมันคือการพังร่าง มันจะไม่มีสติปัญญาในการคิดหรือจะทำอะไรมันหัว มันจะตื้อ มันจะช้า มันจะเราก็จะป่วยง่าย เราก็จะแก่ง่าย หรือบางคนเนี่ยลุกลามไปจนถึงการใช้ยานอนหลับ วันนี้เรารู้แล้วว่ามันมีสารสกัดจากธรรมชาติที่สามารถจัดการปัญหานี้ได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่งยานอนหลับ เพียงแค่วันละสองเม็ดก่อนนอนเอสเซล่าโปรช่วยคุณได้นะคะ ปัญหานี้ ข้อ สี่ ปัญหาใหญ่ของผู้หญิงค่ะ พอถึงวัย สี่สิบ ค่ะ หลายๆ คู่มีปัญหารักร้าวนะคะ น้องสาวเริ่มมีอาการแห้งแสบคันค่ะ เริ่มไม่อยากมีกิจกรรมกับคุณสามี มันเกิดจากฮอร์โมนเพศของเรามันลดลง พอฮอร์โมนเพศลดลงทำไมเราถึงเหี่ยว เพราะคอลลาเจนในชั้นผิวเราลด รวมถึงผนังช่องคลอดมันก็บางด้วย และน้ำหล่อลื่นมันก็น้อย มันก็แห้ง มันก็เลยทำให้เรามีแบบกิจกรรมแล้วมันมันเจ็บอะค่ะ การที่เราเนี่ยปรับสมดุลฮอร์โมน ผนังช่องคลอดมันจะชุ่มชื้นขึ้น จะเหมือนเราเป็นสาวๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ อันที่ห้าค่ะ ผู้หญิงอย่าหยุดสวย พอเราอายุมากขึ้นเนี่ยทำไมมันถึงเริ่มมีริ้วรอย กระมีฝ้ามีจุดด่างดำกันแดดก็ใช้เหมือนเดิม ครีมก็ใช้เหมือนเดิม แต่ทำไม เริ่มมีปัญหาฝ้ากระหรือบางทีเป็นฝ้าฮอร์โมนหนาเป็นปื้นเพราะอะไรฮอร์โมนเราเปลี่ยนค่ะวันนี้เราต้องจัดการจากภายในด้วยฟื้นคืนความมีน้ำมีนวลผิวพรรณเปล่งปลั่งนะคะแล้วก็ขาวกระจ่างใสคืนกลับมาได้ด้วยค่ะข้อหกนะคะพอเราอายุมากขึ้นทุกเดือนเนี่ยมันจะมีอาการมนุษย์เมนนะคะหรือจริงๆคือทางการแพทย์เขาเรียกว่า พี เอ็ม เอส ตัวบวมหงุดหงิดแล้วเราก็จะหิวบ่อยบอกเลยนะคะถ้าคุณมีอาการ พี เอ็ม เอส หนักๆอ่ะมีแนวโน้มมากๆเลยว่าเมื่อคุณเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนนะคุณจะมีอาการวัยทองที่หนักด้วยปรับสมดุลฮอร์โมนแล้วก็ทานสารจากธรรมชาติที่มันเหมาะสมในการปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกายของเราอะค่ะเพราะวันนี้เราอายุ สี่สิบ อัพเนี่ยมันดูแลเหมือนสมัยเด็กๆไม่ได้แล้วนะคะลด พี เอ็ม เอส ได้ก็ลดอาการวัยทองได้เช่นกันค่ะข้อเจ็ดนะคะคือลดอาการประจำเดือนไม่ปกติรวมถึงอาการปวดประจำเดือนด้วยค่ะมันเคยมาสีแดงสดมันกลายเป็นกระปิบกระปอยหรือรอบของมันจากเคยมาตรงมันเป็นสัญญาณเตือนให้เราเนี่ยมาดูแลตัวเองมากขึ้นถ้าเราปรับสมดุลฮอร์โมนได้นะคะประจำเดือนของเราก็จะมาตรงตรงตรงจนเข้าสู่วัยที่เราหมดประจำเดือนแล้วมันก็จะไม่มีอะไรคั่งค้างในร่างกายดีมากๆเลยค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่าภัยเงียบมวลกระดูกเราเริ่มแบบบางลงภาวะกระดูกแตกไม่มีอาการอะไรจนวันที่เราล้มนั่นแหละค่ะการที่หลายๆคนใส่ใจทานแคลเซียมจริงๆเป็นผลดีนะคะแคลเซียมเป็นการเติมเข้าไปในมวลกระดูกให้มวลกระดูกเราแข็งแรงขึ้นแต่อย่าลืมว่าเมื่อเราอายุ สี่สิบ อัพเนี่ยอัตราการสลายมวลกระดูกมันเพิ่มขึ้นเพราะฮอร์โมนเอสโตรเจนเราลดลงถ้าเราสามารถปรับสมดุลฮอร์โมนได้ด้วยเนี่ยมันจะเป็นการควบคู่ที่ดีมากๆอย่างคุณแม่ของพรพัฒน์เนี่ยนะคะปีนี้คือ หกสิบหก แล้วนะแต่ไปตรวจมวลกระดูกเนี่ยคือถ้าไม่ดูหน้าไม่ดูอายุหมอไม่รู้นะคะว่าหมดประจำเดือนมานานมากแล้วเพราะมวลกระดูกยังแข็งแรงอยู่เลยเพราะท่านทานเอสเซล่าโปรมานานมากแล้วนะคะทานมาห้าปีแล้วรวมถึงการทานแคลเซียมอย่างต่อเนื่องด้วยนี่เป็นเครื่องการันตีความจริงใจของพรพัฒน์ที่มอบให้กับเพื่อนๆที่เป็นลูกค้าทุกคนค่ะ